ไม่รู้นะ เชิญแล้ว
ยังไม่มีใครมาสักคนนะคะตอนนี้ ไม่ค่อยเห็นเนาะ
ข้างบนมันสะท้อนแสงนะคะ
ใช่ มันเป็นอะไรน้ำตกเนาะ
ตอนนี้น้องๆก็มาน้ำตกมาแล้วหนึ่งคน
ยังไม่มีใครดูเลยเฮ้ยมาแล้วหนึ่งคนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะมาเจอกับเราสองคนอีกแล้วนะคะ
ใช่แล้วค่ะไลฟ์สดอีกแล้วนะคะ
อีกแล้วนะคะอีกแล้วนะคะ
เจอกันที่ไหนไลฟ์สดตลอด <laughs>
ถ้าเจอเราสองคนนี้ต้องมีไลฟ์สดค่ะ
ใช่
มีแล้ว3คนนะคะ ก็คอมเมนต์กันมาได้นะคะว่าน้องๆสองคน
พูดคุยกันได้ค่ะว่าน้องๆเขาอยู่ที่ไหนอะไรอย่างนี้นะคะ
ตอนนี้ตะลุยมาที่ไหน
ใช่คือก็
มาเที่ยวอีกแล้ว
มาเที่ยวอยู่นะคะถ่ายคลิปยังไม่เสร็จก็มานั่งไลฟ์สดนะคะตอนนี้
อยากให้พี่ๆได้เห็นวิวก่อนนะคะ
ค่ะ ตรงนี้นะคะข้างหลังนี่ก็จะเป็น
น้ำตกค่ะ
น้ำตกนะคะแต่มันสะท้อนแสงนิดนึงนะคะก็เลยไม่เห็นนะคะเราย้ายมุมดีไหม
ก็เลยไม่เห็น จะไปนั่งมุมไหนดีอะพี่
แบบเอาเห็นดอกไม้ก็ยังดีอ่ะคืออันนี้มันไม่เห็นน้ำตกเลย เนาะ
ดีกว่าเดี๋ยวน้องๆจะต้องไปหามุมกล้องนะคะ ไหมสูงค่ะ
แบบนี้ดีไหม
นั่งตรงไหนอะตรงนี้เหรอ
จะเห็นไหม
นั่งตรงนี้เลยเหรอ
ไม่มีที่นั่งอ่ะ
นั่งตรงนี้เลยเหรอคะ
ไม่เห็นเนาะน้ำตกอ่ะ
ตรงนี้นี่มันคือมันสะท้อนแสงหมดแล้วนะคะมันก็เลยไม่เห็นนะคะ
ใช่ค่ะ
จะไปนั่งตรงไหนดีอะ
เราหามุมที่มันเป็น ที่มันเป็นดอกไม้ก็ได้ใช่ไหม
ตรงนี้ก็ได้
เอาจากตรงนู้นส่องมานี้ก็ได้
ตรงนี้ก็ได้ ตรงนี้ก็ได้ ก็
ใช่ใช่ตรงนี้
ตะกี้คิดว่ามุมนี้สวยแล้วนะคะแต่มันก็ยังไม่สวยนะคะ อุ้ย อุ้ย โอเค
เห็นไหมคะ
เห็นไหม แล้วพี่จะอ่านคอมเมนต์ได้ไหมพี่เป็นนักตั้งใจ
นี่ข้างในนะ
เดี๋ยวก่อนเมื่อกี้เห็นมีคนเอาคอมเมนต์ไหนซุงค่ะน้องทั้งสองสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ มาพบมาพอกับเราสองคนอีกแล้ว
อ๋อ
อ๋อคือน้องๆเขาจะลงไปรอข้างล่างเนาะ
น้องบัวแก้วอยู่กับคนรังอีกแล้วอีกแล้วค่ะ
ไม่ใช่คนลังค่ะ
ทักทายใจ YouTube คนสวยสวัสดีค่ะ
ปีไม่ลังเลย สวัสดีค่ะ
นี่ถามว่าพี่ๆเขาได้เห็นแบบว่าท่าที่เรานั่งตอนนี้นี่
โอ้ยคือปวดขามากเลยนะคะตอนนี้คืออยากมีเก้าอี้สักอันหนึ่งค่ะ
ทำอะไรที่ไหนครับน้องบัวแก้ววันนี้ก็พา
ได้ยินเสียงน้ำตกไหมคะพี่ๆทุกคน มา น้ำตกค่ะประมาณน้ำตกนะคะ ที่ไหน
น้ำตกที่เชียงตุงค่ะ น้ำตกหัวยางนั่นเองนะคะรอชมคลิปเต็มๆได้เลยค่ะ
ใช่น้ำตก น้ำตกที่สวยที่สุดนะคะ ที่เชียงตุงเราเนาะ
ใช่แล้วค่ะ มีแห่งเดียวมีแห่งเดียว
ตกแต่งสวยงามมากค่ะที่นี่
วัวหองสวยน่ารัก
ขอบคุณค่ะ
แล้วก็ น้องวัวหองมาเรียนภาษาไทยกับครูบัวแก้วเหรอ
<laughs> ก็อยากเรียนอยู่ค่ะแต่ไม่รู้ว่าครูจะสอนไหม
ใช่เหรอคะใช่เหรอคะพี่
ครูจะกล้าสอนพี่ไหม
ใช่เหรอคะ สอนสิคะถ้าเอาพี่มา
จริงๆ โอ้ย
ไม่ได้มาสอนหนังสือนะคะ
เดี๋ยว
วันนี้เป็นวันหยุดก็เลยมาเที่ยวค่ะ
อ๋อวันนี้มันหยุดนะคะ
มาทำอะไรกันสองสาวผ่านหากบอกวัวหองด้วยคิดถึง
เฮ้ยขอบคุณค่ะคิดถึงเหมือนกันค่ะ
อะไรเนี่ย สวยเอาสาวเชียงตุง ผิวดีสวยจังเลยครับ แล้วก็
กล้องมันดี
วัวหองเมื่อไหร่จะหยุดสวย มียาหยุดสวยไหมคะ เดี๋ยวให้พี่เขากิน
คืออยากสวยมากๆมียาหยุดสวยไม่มีอยากสวยกว่าเดิมถ้ามียาอยากสวยสวยกว่าเดิมก็คือ
<laughs> มียาหยุดสวยไหมคะพี่ ยาที่สวยนี่คือมีแต่ว่ายาแบบหยุดสวยนี่มีไหมคะ
ใช่
ก่อนมาแล้วนะคะ
เฮ้ย
ถึงไหนแล้วเนาะสวัสดีจ้าน้องสาวทั้งสองนะคะ
เมื่อยเนาะ
สวัสดีค่ะคนไหนโสดครับ
สวัสดีค่ะ
คนนี้ค่ะ
สวัสดีค่ะ
น้องวัวหอง ยอดติดตามถึง10,000 ซับยังครับ
ยังเลยค่ะ
คิดอะไรนะคิดฮอดแน่ แล้วก็ใหม่สูงค่ะน้องวัวแก้ว น้องวัวหองจาก อะไรเนี่ย กำแพงเพชร FC วัวหองครับ
ขอบคุณค่ะโอ้ยเข้ามาด้วย
วัวแก้วอะไรเนี่ย อะไรเนี่ย ตัดผมวันไหน น้องวัวแก้วหรือว่าพี่วัวหองคะเอาวัวหอง
น้อง น้องค่ะไปตัดมาแต่ทำคลิปอยู่แต่ยังไม่ได้ตัดคลิปลงนะคะ เอ้ยสังเกตผมน้องด้วยเหรอคะ
อะไรเนี่ย ค่าลองเท่าไหร่ครับคนโสด
เอออันนี้ไม่รู้เหมือนกันเนี่ย
<coughs> น้องบัวแก้วเป็นหวัดค่ะวันนี้ มาแต่เช้าแต่มันก็แดดออกแล้วนะคะ แต่มันเย็นๆ
ใช่แรกๆว่าเราจะมาตอนที่มันเห็นหมอกตอนเช้าอะไรอย่างนี้นะคะแต่ก็มาไม่ทันนะคะ
<laughs> น้องว่าเราไปนั่งตรงนู้นดีกว่าไหมตอนนี้นี่เริ่มเมื่อยแล้วค่ะพี่ๆเมื่อยแล้วค่ะ
นั่นแหละ ใช่คือ ใช่ขา มันนั่งแบบอะไรอ่ะ
เดี๋ยวเราไป หาที่นั่งใหม่ดีกว่าเนาะเพราะว่าตรงนี้นี่มันนั่งแล้วเมื่อยขาค่ะ ว้ายว้ายว้าย ตรงไหน ดังตีนั่นเนาะ ที่เป็นวิวสวยๆนะคะ แล้วก็มีซุ้มให้เรานั่งด้วยนะคะ นี่นะคะ มีซุ้มให้เรานั่งแบบนี้ด้วย เอามุมแบบไหนดีอะ
ลดขาลง พี่นั่งตรงนั้นไม่เห็น เอ้า
นั่งตรงนั้นแหละ ตรงนั้น ตรงนั้นก็ได้
ไม่เห็นหน้า
เห็นสิคะ เราก็ปรับกล้องไงคะ จะปรับได้ โอ้ย
หมุนมาทางนั้น ก็เอาแบบนี้หมุนมาก็ได้มั้ง
วันนี้นี่ค่ะ ตั้งกล้องของเรานี่ <laughs> ไม่อยู่นิ่งค่ะ เพราะว่าย้ายไป
ใช้ยังไม่ค่อยเป็น
ย้ายไปย้ายมานะคะ
ค่ะ
มาอ่านคอมเมนต์ต่อ แล้วก็กดติดตามทั้งสองคนแล้วนะคะ ขอบคุณค่ะ น้องบัวแก้ว เดี๋ยวพี่อะไรเนี่ย โปรโมทช่องให้ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
อะไรเนี่ย สวยทั้งสองคนเลยครับ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
น่ารักทั้งคู่แต่จีบได้คนเดียว
เกิน ขำจนคอจะนั่นอะ
น้องเป็นหวัดค่ะวันนี้ กินอะไรทำไมสวยจัง กินข้าวกับถั่วเน่าแอมอะ
ถั่วเน่าแม่
กินข้าวกับถั่วเน่านะคะ
ใช่แล้วค่ะ คือพี่จะนั่งตรงนี้ดีกว่าไหม มันเมื่อยอะ หันกล้องเกิน
แล้ว
เอียงมานิดนึง โอเค อย่างนี้ได้แล้วเนาะ
ได้แล้วค่ะ แล้วก็อ่านต่อนะคะ คอมเมนต์ เดี๋ยวน้องเป็นคนอ่านเนาะ น้องนั่งใกล้สุด
เพราะว่า
สวัสดีค่ะ น้องวัวหอง น้องบัวแก้ว ดีใจที่ได้เห็นใบหน้าแสนสวยและเสียงหัวเราะใสๆ ของน้องทั้งสองพร้อมกันอีกครั้ง รู้สึกถึงความสดชื่นแจ่มใสของน้องทั้งสองเลยค่ะ อะไรเนี่ย น่าเอ็นดูจริงๆ ขอบคุณค่ะ แล้วก็มีอีกนะคะ ได้รับยังบัวหอง อะไรได้รับคะ
พินเหรอ หรือว่าอะไร
ได้รับอะไรเหรอคะ ได้รับรหัสพินเหรอคะ รหัสพินนี่พี่บัวหองยังไม่ได้นะคะ ครูบัวแก้วฝากบอกน้องวัวหองด้วยให้ตัดชุดเจ้าสาวไว้รอเลย ร้านเปิดเมื่อไหร่จะไปขอ 10 ล้านบาท 10 ล้านบาทค่ะพี่ มาขอเลย 10 ล้านบาทค่ะ
โอเค ไปแล้ว
ไม่ใช่ ขอพี่บัวหองไงคะ 10 ล้านบาท ติดตามตลอดทั้งสองคนเลยครับ ขอบคุณค่ะ วันนี้น้องบัวหองสวยจัง
ขอบคุณค่ะ
แล้วก็ สวัสดีครับทั้งสองคน น้องบัวแก้วพาน้องนักเรียนมาเที่ยวหรือเปล่าครับ ใช่แล้วค่ะ พาน้องๆ มาเที่ยวนะคะ แต่น้องๆ เขาลงไปแล้วค่ะ ไม่รอบัวแก้วเลยค่ะ
เรามัวแต่ถ่าย
ถ่ายคลิป
นี่ ใช่
ถ่ายคลิป ถ่ายคลิปให้พี่ๆ ได้ดูไงคะ ก็เลย
ไปถ่ายเหมือนกันนะคะ นั่งไกลมองไม่เห็นค่ะ
<laughs>
มาใกล้ๆอย่างนี้เลย
พี่คิดว่าจะหาหนังสือการการ์ตูนหนังสือการ์ตูนและหนังสือนิทาน ให้ถ่ายในปีนี้ให้ภายในปีนี้ช้าหน่อยนะครับขอบคุณค่ะยังไงก็ขอบคุณมากๆเลยค่ะ แล้วก็ สองสาวอะไรเนี่ย อะไรคะพี่เนี่ยมาอะไรเนี่ยซอไม่โทร
ตรงไหน
มาซ้อเหรอ
สองสาว มาเซาะ
มาซ้อเหรอคะ
เซาะ
มาซ้อ ขอดู อะไรเนี่ย <coughs> กุมารน้อยหน่อยน่ารักไหมให้วัวแก้ว เอาวัวหอง
ฮะ
อะไรเนี่ย
กลัวเนี่ย
<coughs> ให้น้องวัวหองใช่ไหมคะพูดมากหน่อยคือน้องวัวแก้วพูดคนเดียวไงคะแล้วก็พี่ไม่พูดไงบอกให้พี่พูดบ้าง
ก็มันอยู่ไกลนะ
คือน้องอยู่ใกล้เนาะมันอยู่ไกลพี่เขาอยู่ไกลมองไม่เห็นนะคะ
ไกลคือมองไม่เห็นนะคะ
วัวหองลำให้ดูหน่อยสิหน่อย
จัดไปจัดไป
แล้วก็ กลัวไหมผีบัวแก้วน้องเป็นผีแล้วเหรอคะตอนนี้น้องเป็นผีแล้วเหรอคะอ๋อไม่ใช่เขาถามบัวแก้วว่าบัวแก้วกลัวผีไหมใช่ไหมคะ
เฮ้ย ค่ะ
บอกได้คำเดียวว่า กลัวสุดๆเลย
โอ้ยไม่มีใครไม่กลัวเนอะ
กลัวผีสุดๆเลยค่ะ
ถ้าเจอวิ่งเลย
วิ่งเลย สวัสดีจ้าน้องวัวแก้วน้องวัวหองส
ค่ะ
องสาวสดใสคู่นี้
สวัสดีค่ะ
คิดกันเลยครับ น่ารักทั้งคู่เลยน่ารักทั้งคู่เป็นกำลังใจให้ทั้งสองช่องเลยนะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีน้องวัวแก้วน้องวัวหองขาดอะไรเนี่ย ขาดอุปกรณ์เรียนอะไรบ้างอุปกรณ์การเรียนตอนนี้ก็ <coughs> ขาดโต๊ะเรียนหนังสือกับสมุดแล้วก็ปากกาอะไรประมาณนี้นะคะเพราะว่า พี่ๆหลายคนก็สนับสนุนมาแล้วบ้างแต่ว่ามีเด็กๆมาใหม่ค่ะเยอะมากก็เลยยังขาดอยู่นะคะ ก็ถ้าหากว่าอยากจะสนับสนุนเรื่องในการเรียนก็รบกวน แชทนะคะแชทมาทาง Facebook ของน้องบัวแก้วนะคะ Facebook ของน้องบัวแก้วก็จะทิ้งลิงก์เอาไว้ทุกๆคลิปของน้องบัวแก้วค่ะลองไปค้นหาดูนะคะ <coughs> มาต่อค่ะมาต่อ แล้วก็ น้องวัวแก้ว ขอเป็นอะไรเนี่ย
ขอเป็น
บอดี้การ์ดน้องวัวหองอ่ะเธอโอเคไหม
โอเคไหม
<laughs> พี่จะให้ละพี่จะให้ค่าเหนื่อยน้องใช่ไหมคะ รักจริงหวังแต่งเด็กกำแพงเพชร เอ้ยพี่ถ้าให้น้องเป็นบอดี้การ์ดให้นี่ พี่คิดตังนะคิดตังนะ
จะรอดไหมเอาตัวเองให้รอดก่อนนี่
<laughs> คิดตังนะพี่จ่ายไหวเหรอคะ <laughs> แล้วก็น้องวัวแก้วน่ารักมากครับขอบคุณค่ะน้องวัวหองอายุเท่าไหร่ครับ
อายุก็อย่างที่บอกไปในช่องน้องนะก็23ใช่ไหม
23เขาเลข2เหมือนกันเลข2 เหมือนกันนะคะ
ใช่ ก็ต่างกันแค่ท้าย
อยากให้สองคนเอาลบไปแล้วอ่ะ เมื่อวาน ปล่อยกี่คลิป
เมื่อวานปล่อยกี่คลิป
เท่าที่เห็น4คลิปใช่ไหมน้องวัวแก้วคือตอนดึกๆค่ะคือน้องไปเปิด
โอ้วันนั้นสี่คลิปเลยเมื่อวานพี่ไม่ลงสักคลิปเลย
เหรอคะ
ใช่
คือไม่ได้ตั้งใจไปปล่อยทั้ง4คลิปนะคะเพราะว่าน้องไปเปิดโฆษณาค่ะ
อ๋อ
ดันไปเปิดหมดเลยค่ะ ก็
<laughs>
ไม่เป็นไรค่ะก็ให้พี่ๆได้ชมไปก่อนนะคะแล้วก็คลิปก็ยังมาอีกเยอะเลยค่ะ
ค่ะ
มีอีกเยอะนะคะรอติดตามได้เลยค่ะ หัวแก้วน่ารักมากขอบคุณค่ะ
เอาคอมเมนต์หมด
13 นาที
<laughs>
คนเป็น <coughs> น้องเป็นหวัดค่ะน้องเป็นหวัดค่ะ
สัก20เราก็ไปเนอะเดี๋ยวน้องก็รอ เอาไหม
เอาค่ะค่ะ
เดี๋ยวน้องก็รอ
กลัวน้องเขาจะรอเนาะกลัวเขาจะรอนาน
ใช่
เดี๋ยวไปถ่ายทอดของพี่ที่บ้านน้องไหม
ของพี่
ถ่ายทอด
โอเคงั้นก็ได้
ไลฟ์สด เดี๋ยวรอติดตามไลฟ์สดของพี่วัวของเขานะคะที่บ้านของน้องบัวแก้วนั่นเองนะคะ
ก็ วันนี้คือยังไม่กลับนะคะไม่รู้ว่าจะไปถึงกี่โมงเนาะ
ถึงกี่โมงเราจะลุยกันไปเยอะเลยค่ะ
อ่า ใช่ค่ะ
น้องวัวแก้วช่วงนี้ อวบเนาะฮ่าฮ่า ดูสิคะ
กินเยอะกินเยอะ
ดูสิคะว่าอวบขนาดไหน ดูค่ะ ดูเลยค่ะ
ไม่ออกไม่ออก
<laughs> ดูเลยค่ะ
ไม่หมด
<laughs> ก็ช่วงนี้จะอ้วนนิดนึงนะคะเพราะว่ากินเยอะแล้วอย่างหนึ่งเรากินแล้วเรานอนเลยเราแบบว่าไม่พักแป๊บนึงค่อยนอนนะคะก็เลยทำให้อ้วนนิดนึงนะคะ แล้วก็ วัวหอมน่ารัก
ขอบคุณค่ะ
สองคนนี้เป็นคู่จิ้นกัน ก็คงดีนะ
ไปไหนมาไหนอ่ะ
อ๋อถือว่าเอาหมายความว่าไปไหนมาไหนเหรอคะ ได้เลยค่ะจะต้องออกด้วยกันบ่อยๆแน่นอนค่ะ
ใช่ก็
ภาพไม่ชัดเลยเน็ตไม่ค่อยดีค่ะ
หรือว่าไม่เช็ดกล้อง
ไม่ใช่ค่ะเน็ตมันไม่ค่อยดีเพราะว่าที่นี่มันอยู่ในภูเขาเนาะ
อ๋อ ค่ะ เย็นมากนะคะทุกคนคือในนี้มันก็จะหนาวๆนิดนึงเนาะ
<laughs> ตะกี้ร้อนตอนนี้หนาวใช่ไหมคะ
ใช่ตอนนี้หนาวเมื่อกี้มาถึงนู่น ร้อนร้อนแล้วก็ถอดเสื้อนะคะคือมาถึงที่นี่ก็หนาวอีกแล้ว
ลุงอยากไปเที่ยวเชียงตุงรอหลานเปิด ได้เลยค่ะเชียงตุงยินดีต้อนรับนะคะถ้าหากว่า
ใช่ค่ะ ด่านเปิดเมื่อไหร่มาเลยค่ะได้เลย
ไม่รู้ ถ้าไม่รู้รายละเอียดอะไรก็ทักมาถามน้องบัวแก้วได้นะคะน้องรู้รายละเอียดการที่จะเดินทางมาเชียงตุงค่ะ ฝากบอกวัวหองด้วยสมัครเป็นอะไรเนี่ยเขยหนองอ้อ <laughs> นี่ วันนี้ไม่ละลายใช่ไหมคะ เพราะว่ามาอยู่น้ำตก
มันแข็งหมดแล้วนะนี่
แข็งแล้ว ต้องการความอบอุ่น
ใช่
พี่ๆ FC ใครมีความอบอุ่นคะ ส่งมาให้พี่เขาหน่อย
ส่งมา ส่งมา
ส่งมา
ส่งเสื้อสักผืนก็ได้แต่นี่
รักนะ สองบัว โอ้ เราเป็นสองบัว เออ บัวเหมือนกัน เออ สวัสดีสองสาว สวยทั้งคู่เลย ขอบคุณค่ะ น้องบัวหองไม่ไปเที่ยวกับพี่แป้งหรือพี่แป้งไปหาพี่อันแน่แล้วคงคิดถึงอันแน่มั้งครับ
ยังไงนะ
ถ้าไม่รู้ <laughs> น้องอ่านน้องก็ยังงงเหมือนกันค่ะ
เออ
แล้วก็ อุ้ย อะไรเนี่ย ทำ YouTube รายได้ต่อเดือนดีไหม เขาอยู่ เขาว่าอยู่ อีกแล้ว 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 เขาว่าอยู่ YouTube เขาว่า YouTube จ่ายครั้งเดียวไม่เหมือนคนทำสมัยก่อน ใช่ไหม
อ๋อ
ไม่เหมือนคนทำสมัยก่อนจริงไหมครับ อย่าเพิ่งถามรายได้เลยค่ะ เพราะน้องแต่ละคนนี่ยังไม่มีรายได้กัน ยังไม่ได้รหัสพินค่ะ แต่ละคน
น้องก็ยังไม่ได้เลยนะคะ ทำมาตั้งนานแล้วอันนี้ ไม่รู้ว่าจะได้ไหมก็ยังไม่รู้ค่ะ
อยากเป็นเขยเชียงตุง น้องวัวหองไม่ลงคลิปเลย
ใช่ค่ะ เมื่อวานตัดไม่ทันค่ะ แล้วก็เน็ตไม่ดี อัพลงไม่ทันด้วยค่ะ
วันนี้มีไลฟ์สดนะคะ
ใช่ค่ะ
รอดูได้เลยค่ะ
คลิปพี่ตัดผมเนี่ยยังไม่ได้ลงที่ไหนเลยนะ มาไลฟ์สดตอนนี้แล้ว
มาไลฟ์สดตรงนี้แหละ ก่อนไงคะ ก่อนเลยคะ น้องวัวแก้วจับคู่กับน้องวัวหองอยู่ในคลิปเดียว อยู่ในคลิปเดียวกันแบบนี้เหมาะมากค่ะ
หน้าเหมือนกันไหมคะ
สนุกสนานและสดใสน่ารักจริงๆ ต่อไปน้องหาโอกาสเจอกันบ่อยๆ นี้
ค่ะ ก็ถ้ามีโอกาสก็เจอกันบ่อยๆ
รับรองว่ายอดวิวและยอดคนติดตามเพิ่มขึ้นแน่นอนค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอให้เพิ่มขึ้นเยอะๆ นะคะ <laughs> แต่น้องขออย่างหนึ่งนะคะ ขอแบบจริงใจเลย ขอเลยนะคะว่า อย่าข้ามโฆษณาน้องเลยนะ
อ่อนอ่อน
แล้วก็มีอีก มีอีก รักพี่เสียงอะไรเนี่ย รักพี่เสียลายน้อง <laughs> น้องสามพองไม่มาหรือครับ มาค่ะ แต่อยู่ข้างล่าง ถ้าอยากเห็นหน้าสาวๆ ต้องรอติดตามคลิปค่ะ คลิปเต็มๆ นะคะ แล้วก็สวัสดีสองสาวครับ น้องวัวแก้ว น้องวัวหองครับ
สวัสดีค่ะ
รักบัวแก้วเหมือนน้อง แต่รักวัวหองเหมือนแฟน มีแบบนี้ด้วยกำแพงเพชรเบาๆบัวแก้ว ถ้าเบานี่ไม่ขึ้นชื่อว่าน้องบัวแก้วล้านวิวนะคะเพราะว่าน้องบัวแก้วไปที่ไหนลังตลอดเลยค่ะลังกระทั่งแบบว่าหลังคาเรือนนี่สะเทือนเลยค่ะ ใช่ไหมคะวันนั้นมี
ใช่
PFC คอมเมนต์มาจริงๆค่ะว่าหลังคาเรือนพี่เขาสะเทือนจริงๆค่ะ เอ้ย วัวหองทำหน้าดุให้ดูหน่อย หน้าดุค่ะพี่
ตัดไป
บัวแก้วปล่อยวันละ4คลิปน้องวัวหอง
ไม่ลงสักคลิปเลยเมื่อวานเนี่ย
ออก วันละคลิปออกบอกออก4วันคลิป
ใช
ต่างกันใช่ไหม่คะ แล้วก็ น้องวัวหองชอบหนุ่มไทยไหมถ้าหนุ่มไทยจีบ
ไล่ค่ะไล่ทุกอย่างค่ะ
ได้ทุกอย่าง แล้วแต่ว่าพี่เขาจะกล้ามาจีบหรือเปล่าเท่านั้น่เองนะคะ
ใช่ ใช ใช่
พี่แป้งไปหาพี่อันแน่ที่ท่าขี้เหล็กแล้วครับ อันนี้ก็ไม่ทราบเหมือนกันนะคะ
นี่ไม่รู้เหมือนกันค่ะ
ใจเย็นๆ ใจเย็นๆคุยเบาหน่อย ไม่เป็นไรค่ะคุยเสียงดังๆเลย
มันต้องใส่ไมค์เนาะตอนนี้
สวัสดีครับช่องอื่น ขอเสียงเพิ่มแต่ช่องนี้ชัดมาก เสียงดังค่ะไม่ต้องใช้ไมค์นะคะ ให้หยุดหายใจพูด มากพูดเก่งบัวแก้ว บัวแก้วบัวหองคนอื่น จองหรือยังสวยน่ารักขนาด เอาค่ะ ขนาด ก็ดีอะไรเนี่ย เข้ามา เร็วๆ YouTube ใจดีมากไม่รู้อะไรนะคะ อ่านอยู่แต่ว่าบางคำก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะคะ
ค่ะ
สวยเชียงตุงชอบหนุ่มคนไทยไหมครับ ต้องสาวถามคนที่เป็นสาวนะคะ
จริงจริง ชอบชอบค่ะก็
ชอบ
ได้หมดทุกอย่าง ถ้ารักจริงเนาะเย่
<laughs> น้องวัวหองผมเหมือนขาอะไรเนี่ย
เฮ้ยมันเขาตัดทิ้ง
เหรอคะ
ปกติเท่านี้เนาะนี่
เอ้ยพี่ปังปังมาอีกแล้ว <laughs> เพิ่งมาเนาะ
สวัสดีค่ะพี่ลำปาง
สวัสดีค่ะพี่ปังปังขอไม่อ่านคอมเมนต์นะเอ๊ะไม่เป็นไรอ่านค่ะ ใหม่สูงค่ะน้องวัวหองน้องวัวแก้วมาติดตามให้กำลังใจเหมือนเดิมรักน้องทั้ง
ใช่ ค่ะ
น้องรักน้องวัวหองมากๆวัวแก้วลดเสียงหน่อย
ค่ะขอบคุณค่ะ ไม่ได้ค่ะมันเป็นอะไรนะ
แก้วหูจะแตก
อัตโนมัติ
<laughs> แก้วหูจะแตกแล้วนะ พี่ก็ แบบลดเสียงโทรศัพท์ลงนิดนึงนะคะ
เสียงมันดังอยู่แล้ว
เพราะว่าถ้าไม่พูดดังๆกลัวว่าพี่จะได้ไม่ได้ยินนะคะเพราะว่าตอนนี้อยู่ที่น้ำตก
ใช่อยู่ที่น้ำตกมัน
เสียงน้ำตกมันจะ ดังนิดนึง
กำลังหน่อยนะคะ
อยู่ไหนแล้ว อ๋อ น้องวัวหอง เอาอะไรเนี่ย ยาแก้เจ็บคอให้บัวแก้วหน่อย <laughs> ใช่แล้วค่ะ ตอนนี้เจ็บคอแล้วค่ะ เพราะว่าวันนี้น้องบัวแก้วก็เป็นหวัดด้วยนะคะ มีไอด้วยค่ะ I love you ค่ะ
Love FC ทุกคนค่ะ
ใช่แล้วค่ะ น้องบัวแก้วสู้ๆ ขอบคุณค่ะ น้องบัวแก้วคิดถึงพี่อาแน่ไหมครับ ก็คิดถึงเหมือนกันค่ะ แต่ว่าไปหาไม่ได้ ติดต่อไม่ได้นะคะ
ใช่ แล้วก็หลานก็ไม่เปิด
ใช่แล้วค่ะ
ไม่มีโอกาสได้เจอ
ครูบัวแก้วคนสวยร้องเพลงให้ฟังหน่อยค่ะ ก็อยากจะร้องอยู่นะคะ แต่ว่ามันผิดกฎค่ะ ขอไม่ร้องนะคะ พี่น้องว่าเราลงไปดีกว่าไหม เดี๋ยวน้องๆ เขาจะรอ เดี๋ยวก็คงต้องขอลาพี่ๆ ตรงนี้ก่อนแล้วกันนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ไอ้ยา